สวัสดีครับผมอ้วนคน ทำกินนะครับวันนี้ผมกับ พานิวเนาะมาหาปลากระบอกกัน นั่นครับหมายในคลอง วันนี้เราเอาแหมา ลองทอดดูนะครับ ถ้าไม่ติดไม้แล้วเกินก็น่าจะมีตัวให้ดูนะครับ นี่ครับหมายคลอง ใกล้ๆนู่นนะไม่รู้เห็นหรือเปล่านู่นนะที่น้ำเป็นคลื่นๆนะฝูงปลากระบอกนะครับ เราลองมารับชมแล้วและลุ้นกันเลยนะ พานิวไปแล้วนะครับ ลุ้นกันนะครับ ทอดไปแล้วนะครับ ไปดูกันใกล้ๆเลยดีฝ่า เหมือนจะไม่ทันว่ะนิวว่ะ เหมือนจะไม่ทัน
ขึ้นแหยาวเนี่ย
หลุดเลยสาวหลุดมาเลยเพราะมันหลุดลงไปไม่ต้องไปจับตรงนั้นนะ มาลุ้นนะครับทอดเปิดแรกนะครับแหแตกดีนะฮะแต่เหมือนจะไม่ทันฝูงมัน นิ้วทอด ใกล้ฝั่งไปหน่อย ไม่มีเลย <laughs> ไม่มีสักตัวนะครับเปิดแรก
เร็วเหมือนกันอยู่อ่ะ
เร็วสิ นู่นครับฝูงมันหนีไปนู่นแล้วนะครับ เห็นน้ำมวลๆนู่นอะตรงกลางคลองนู่นนะครับ ไปนะครับเรา ขี่รถไปลงเรือกันเลยดีฝ่าเพื่อไม่ให้เสียเวลา ให้ไปเจอกันที่เรือเลยนะครับ นี่เราก็ขี่รถมาถึงเรือแล้วนะครับ รถเราจอดอยู่ตรงนี้นะครับ มันอาจจะมองรกหน่อยหนึ่ง นิ้ว ดึงเรือเข้ามา แล้วเอารอบลงมาไว้ก่อน ดึงเข้ามาอีกได้ยะเรือ
ถูกต้อง
ฮะ เข้ามาแล้ว อันนี้รอบที่เราใช้ไว้ดักปูตอนที่เราลงคลิป EP 1 EP 2มาถึง EP 4 EP 5นะครับ เราต้องเอารอบลงก่อนแล้วเดี๋ยวเราไปทอดปลากระบอก วางไว้นี่ก่อนมาเดี๋ยวส่งมาให้นะ เดี๋ยวขอเคลียร์พื้นที่ก่อนนะฮะเดี๋ยวเราลงเรือกันเลย นี่ก็เคลียร์รอบออกจากเรือเรียบร้อยแล้วเนาะ รอบแล้วก็วางไว้ข้างบนนี้ก่อนนะแล้วเดี๋ยว ถ้าน้ำดีมีปูเยอะเราจะลงมาดักใหม่แต่ตอนนี้น้ำมันเสียครับ ยังไม่มีปูเลยต้องเก็บรอบก่อน พานิวพร้อมแล้วนะครับฟิตเต็มที่วันนี้ ไปครับไปลงเรือกันเลยแล้วเดี๋ยวไปดูตอนกำลังจะทอดเลยนะครับ พานิวกำลังเตรียมแหเนาะ พอฝูงปลากระบอกอยู่ข้างหน้านู่น แล้วเดี๋ยวพานิวขึ้น แหเสร็จแล้วแล้วเดี๋ยวเราค่อยๆพายขึ้นไป แต่ยังไม่รู้เลยหมูหรือจ่านะครับเรือจะล่มหรือเปล่า ยังเก๊กอยู่นะครับแล้วน้ำ เยอะด้วยนะครับน้ำยังท่วมหัวนะครับเพราะว่าน้ำยังไม่ลง น้ำเพิ่งเริ่มลงนะครับ เนี่ยนิวมันตรงนี้แล้วเนี่ยฝูงปลาบอกเนี่ยมาข้างหน้านี้แล้ว งั้นเดี๋ยวไปดูตอนทอดเลยนะครับต้องขออนุญาตพายเรือแป๊บก่อน เอาละครับพานิวกำลังจะทอดนะครับมาลุ้นกันเอาเลย สวย ก็ภาพอาจจะไหวนะครับเพราะว่านั่งบนเรือแล้วมันเก๊กเนาะเรือมันขยับไปขยับมา แล้วเก๊กกับเรือจะล่มไม่ล่มด้วยนะครับ สาวเลย ถ้าติดไม้ต้องลงนะ ทอดไปแล้วนะครับ เรามาลุ้นกันว่าเปิดนี้จะมีตัวไหมน้ำมันยังเยอะครับนี่ <coughs> น้ำยังอยู่ในป่าเนี่ยน้ำยังลงไม่ดี มาดูนะครับมาขึ้นมาแล้ว แต่เหมือนจะไม่มีตัวแล้วไม่จึกจักเลย <laughs> มีปะ ฮะ ไม่มีเลย
มีปลาอย่างนี้
ไหนเด้อ ปลาแป้น ปลาแป้นทั้งนั้นเลย มีแต่ปลาแป้นนะครับ ปลาแป้นที่ผู้สูงอายุชอบเอาไปฮิปเค็ม ฮิปเค็มน้ำเค็มๆหวานๆนะครับ สางแหเลย งั้นเดี๋ยวขออนุญาตสางแหก่อนเนาะแล้วเดี๋ยว เราพายขึ้นไปหาฝูงใหญ่ๆแล้วทอดทีเดียวเลย ถ้าอย่างนี้ มันก็ลำบากอยู่นะ แต่ยังดีนะฮะยังไม่ติดไม้ยังไม่ต้องลง งั้นเราก็ไปดู ตอนที่เราเจอฝูงใหญ่เลยเนาะเราจะถ่ายดูอีกทีหนึ่ง <coughs> นี่พานิวก็ถอดไปอีกแล้วเนาะตั้งกล้องทอดถ่ายไม่ทัน พานิวไม่ส่งสัญญาณเลยไม่ได้พายเรืออยู่ <laughs> เกือบตกน้ำกันนะครับ <laughs> นี่ไว้ถอดตรงเนี้ย มีเปอร์เซ็นต์โดนไม้สูงด้วย มาลุ้นกันนะว่าเปิดนี้เราจะมีตัวกันไหม เป็นไงเงียบ
เอา หนึ่งตัว
ได้มาหนึ่งตัวนะครับ <laughs> นี่นะครับหนึ่งตัวนะครับปลากระบอก มันน่าจะได้เยอะกว่านี้นะครับ <laughs> พานิ้วไม่ส่งสัญญาณเลยอะสวยสวยสวยตัวสวยอยู่ ถ้านิ้วพา หวานไปทางซ้ายมืออีกหน่อยนะ ไม้ล้วนๆเลยเนี่ย เผลอๆต้องลงน้ำดำอ่ะ เนี่ยฝนก็ขึ้นนะครับวันเนี้ยเหมือนฝนจะตกอีก เรายังไม่รู้เหตุการณ์เนาะแต่พายุกรมอุตุเขาประกาศว่า พายุเข้าเนาะ ปีนี้ว่าจะตั้งใจว่าจะทำคลิปทอดแหในคลองสงสัยไม่ได้ถอดนะฮะ เพราะป่านนี้แหละฝนยังไม่ขาดเลย ยังมีตกมาเรื่อยๆน้ำคลองก็ยังไม่ลง ฝนก็ตกมาเติม ปีนี้แหละไม่ได้ทำคลิปทอดแหทอดปลากันแน่ๆ ก็จะได้คลิปประเภทพวกทอดปลากระบอกทอดกุ้งนี่นะครับ พวกปลาช่อนปลาชะโดปลาดุกน่าจะทอดไม่ได้ปีนี้ โอเคครับเดี๋ยวขอเคลียร์แหก่อนแล้วเดี๋ยวเราไปลุ้นกันเปิด ที่เจอฝูงใหญ่เลยนะครับ เราลองเปลี่ยนหมายกันเนาะเราทอดในเรือไม่ค่อยทันปลากระบอกเนาะเพราะว่าเราเสียงดังแล้วปลากระบอกมันหนีก่อนอันนี้ลองลงมาดูที่เขาเรียกว่าหัวหนองนะครับ เราลองเดินมาดูว่ามีไหม อ่ะนิว หายไปไหน แต่วิ่งมาไม่ทัน
เต็มเต็ม
ได้ตัวเดียวอะไรวะ
ตัวใหญ่
ได้หนึ่งตัวนะครับ ไม่ทันมัน เร็วจริงๆ ต่อไปนิวจะเอาเลยป่ะ ฮะ
อ้าว
มันมีฝูงใหญ่เนี่ยมันมีฟองปลากระบอกอยู่เห็นนะ เนี่ยอย่างเงี้ย แต่มัน เนี่ยเดินไล่ทอดได้หมดเลย
นี่เราสองเนี่ย
นิวกำลังจ้องนะครับ วันนี้ก็ต่างคนต่างว่างเนาะเลยมาหากับข้าวกัน สุ่มเลย หรือคอย มันเห็นเราถ้าเรามายืนจ้องมันอย่างเงี้ย ฮะ เอานั่นน่ะนั่นน่ะนั่นน่ะเอาเลยนั่นน่ะนั่น สวยงาม ถ้าติดต้องลงน้ำนะ ดูกันใกล้ๆนะครับพานิวทอดไปแล้ว สาวขึ้นมาเลย เดี๋ยวค่อยมาปลดข้างบนสาวขึ้นมาก่อน พานิวก็หวานไปแล้วนะครับ แกะก่อนได้ยะ โอ้ย น่าเห็นอีหลอนแล้วว่ะ <laughs> เหมือนจะปวดหัวก็อีหลอนอีกแล้วนะครับเปิดนี่ ไม่รู้ พี่น้องบรรดาพี่ๆ จะเห็นกันหรือเปล่าแต่ผมเห็นแล้วในแหมีอีหลอนแล้วนะขาวๆเนี่ย <laughs> เอ้ยมีแล้วหนึ่งตัวครับปลาบอก พานิวเปิดแล้วนะครับโอ้ยหลายตัวเว้ย สวยสวยสวยโอ้โหนิวมันต้องอย่างนี้สิ มีอีหลอนอยู่ปะปลายนะแต่ไม่เยอะก็ยังพอโอเคอยู่ นี่ครับปลากระบอกอีก2ตัว สวยครับ ไซส์โอเคอยู่ใหญ่กว่าในคลองนะ
ใหญ่ฟ้า
ทอดถุ่มเลย สวยนะครับแบบนี้ก็พอได้2ตัว ใส่เป็นทอดเปิดละ2ตัว2ตัวก็ได้กับข้าวสบายครับมื้อเย็น
ต้องหวานก่อนที่มันจะขึ้นนะแบบน้ำกำลัง
ถ้าน้าไม่ได้บอกให้หวานก็ไม่รู้อีก นายเห็นป้าบอกวิ่งมันคืนแล้ว มองไม่ออกอะ
มองไปอื่น
นี่ต้องใช้นี่นิ้ว <coughs> สวยไหม ตัวนี้ตัวใหญ่นะครับสวยนะครับ เปิดนี้ได้มา2ตัว โอ้เปล่าอย่างเงี้ย เปล่าว่าฟุก สามตัวเว้ยนี่เว้ย ตัวเล็กสองตัว ตัวใหญ่ตัวนึง เออ ตัวนี้ได้สองตัว ตัวไม่โต สายมันยังไงของมันวะ พันกันอย่างเดียว
สาม
สามอ่ะ ยังไม่เจอช็อตเด็ดอะขึ้นมาทิ้งเป็น10 20 30ตัวงั้นอะ นี่ขึ้นมาทิ้งเนี่ยแล้วตัวมันเล็กอะ น้ำมันเป็นมนๆ ช็อตเด็ดมาแล้วครับช็อตเด็ดมาแล้ว
โอ้โหตรงนี้แหละ
ช็อตเด็ดมาแล้ว นี่มันต้องทอดทิ้งประมาณแค่นี้แค่นี้ เห็นป่ะเนี่ย ให้เห็นป้าด้วยนะ เดี๋ยวไปแคปลงทำหน้าปก โอเคไหม นี่
มันอยู่ตรงเนี้ยนะเยอะ
หมอเชื้อมันไง เนี่ยมันต้องทอดทิ้งเท่านี้นี่โอเค ไม่กี่ที่มันก็ได้โหลละ สวัสดีครับตอนนี้เราก็ หลังจากที่เราไปทอดแหมากันนะตอนนี้ก็ขี่รถกลับมาถึงบ้านละ อากาศมันร้อนนะมันเหมือนมีฝนก็จะตกก็ไม่ตก แดดก็ออกแล้วมันร้อนยังไงไม่รู้บอกไม่ถูก ตอนนี้เราก็มาสรุปผลปลากันนะครับที่เราไปหา ก็ได้ประมาณนี้นะครับ ก็ถือว่าได้เป็นกับข้าวมื้อเย็นสบายๆครับแค่นี้ ผมกับ อ้วนคน ทำกินกับพานิวนะครับวันนี้พานิวหน้าดำเลยครับร้อน <laughs> ร้อนมากครับ
เดี๋ยวหันไปซื้อเบียร์
ถ้าลอยเข้าไงวันนั้นน่ะ
เดี๋ยวจะหันไปซื้อเบียร์มันยังไม่มาเนี่ยทำไง
ก็พ่นยา
พ่นจน
นี่นะครับ
จะบอกว่า
ปลากระบอกที่เราไปหามา อันนี้ก็ ชุดนี้ก็เราก็ต้มยำ
ขายได้โล18 บาทเนี่ยมันถูกไหม
ถึงว่า ไปขาย12ก็ตั้งเยอะเลย
โอ้ยวัด ที่จะเดียว6,000 กว่า
ส่วน ชุดนี้นะครับทำเป็นปลาผ่านะครับ กับพ่อครัวนะครับ พ่อครัวตัดผมมาใหม่อย่างรอเลยนะ <laughs> อันนั้นแม่ครัวนะครับกำลังเตรียมหัวหอมนะครับ
ปากหอยเลย
เตรียมเครื่องเทศ มาดูกันนะครับเวลาทำเสร็จแล้วจะน่ากินไหม จะน่ากินขนาดไหน นี่พานิวนะครับทำต้มยำปลากระบอกที่ทอดตั้งเมื่อเช้าเนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
นี่ครับใช้เตาถ่านนะครับมันหอมนะครับหอมแบบเตาแก๊ส
เดี๋ยวจะเอา ไอ้เนี่ยไปลากไป
นี่นะครับปลากดหนึ่งตัวนะครับทอดที่สะพานร้อยโลกับปลากระบอก
เอาไอ้เนี่ยหัวปลาเนี่ยไปล่าง เอาหัวปลาต้มด้วยไม่ใช่
ส่วนนั่นลุงอ๋องนะครับกำลังทำปลาผ้าให้กิน
น้องนิวใส่ตะไคร้ยังนะ
ใส่แล้ว
พอทุบอ่ะ
ทุบ
ไฟแรงดีกันนะ นี่พานิวใส่ต้มยำใส่อะไรนั่งเนี่ย ใส่ตะไคร้หัวหอม
หอมก็ขอยัง
หอมกระเทียม
หอมไม่มี
พานิวขอโชว์ฝีมือเองนะครับเนี่ย ว่าจะไม่อร่อย
อุ้ยอ่ะ น้องนิว หัวหอม เอาแบบเนี้ยอร่อยหอม
วิถีชนบทนะครับ คือไปหามาแล้วก็มาทำกินรวมกัน
เอ๊ะผ่าหน่อยเดียวเนี่ยนะ ไม่ต้องเยอะ
แม่ครัวเดี๋ยวปรุงรสทิ้งนะแม่ครัวนะ
จะให้ลุงอ๋องเนี่ยอ๋องก็ปรุงอร่อยแล้ว
ลุงอ๋องปรุงอร่อยอ่ะ
นิวก็ปรุงอร่อย เดี๋ยวเขาจะ
อันนี้อะไรนิว
ทำไง
หอม
หัวหอมอ่ะ
ลืมบอกกับปลาล่างนะ
นี่เอาหัวหอมใส่นะครับ
ใช้ทุบเบา
ใส่เพื่ออะไรดับคาวใช่ไหมหรือมันหอม
เออ
ๆปรุงแล้วไงต้องปรุง
ใส่มันหอมอ่ะ เห็นน้ำสีน้ำครับหน้าสดแล้วนะครับ เดี๋ยวปรุงรสอีกหน่อย
หัวมันต้องล่างเอาอีนั่นออกก่อนนะ
นี่น้ำเดือดแล้วนะครับเราก็ใส่ปลาลงไปเนาะ
หัวมันทอดดีกว่ามั้ง
ใส่ต้มยำไปเลย
ฮะ
ต้มยำไปเลย
ต้องวักเอานี่ออกนะทำไมวักออกขม
ลุงอ๋องก็ทำแล้ว
ฮะ
ถ้าตัดเหงือกออกใช่ไหมล่ะ
อีนี่ไม่ใช่ตัดเหงือกออกแต่อีดีมันออกก็ยัง
เขาแฟออกไปแล้วเขาทำเป็นเนี่ย
เนี่ยนะ
อ๋ออันนั้นเหรอ
ดีอ่ะมันจะอยู่ในตัวมัน
อันนั้นยังไม่ได้ทำอันนั้นยังไม่ได้ทำ อันนั้นไปทอดดีกว่า
เออเอาไว้ทอดกรอบดีกว่าข้าวเกลือหน่อยๆแล้วทอด
หอมฟุ้งเลยนิว
อ่ะน้องนิวเอาอะไรนะ
น้ำลายหกแล้วว่ะ นี่แม่ครัวนะครับแม่ครัวกำลังซอย หัวปลีนะครับทำปลาพล่า ขาดไม่ได้นะครับ ของอร่อยเลยนะครับหัวปลีเนี่ย
สุดยอด
ชิมใหม่
บอกแล้วว่า
มัน ออกขมหน่อยๆลุงอ๋องบอกก็ดีหมดแล้ว
ยัง ดี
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 ดีจริงๆ
ดีจริงๆดีกันขมอ่ะ เป็นไงบ้างแม่ครัวรสชาติชิมดิ
อร่อยอ่ะ
ไปเอาไอ้นั่นมา
นี่ต้องผ่านการผ่าน
ไปเอา
ริมรสจากแม่ครัวนะครับแน่นอน
ผักเปรี้ยว
ไปเอาไอ้ชามกะเหลากะลางอะไปชามใหญ่อะ
อร่อยแล้ว
เออแล้วมาเทใส่เลย
แม่ครัวคนนี้ทำกับข้าวอร่อยนะครับอร่อยมาก
อร่อยแล้วสุดยอดแล้ว
อร่อยแล้ว อร่อยแล้วได้
เดี๋ยวตามพริกเกลือตัวเองก่อน เดี๋ยวลุงอ๋องได้ดีก่อน
ยกได้แล้วเดี๋ยว
อันนี้ก็ลุงอ๋องกำลังซอยปลากระบอกเนาะเพื่อทำเป็นปลาผ้า
แล้วตะแกรงนะ
นี่ อันนี้พ่อครัวใหม่มาช่วยคนนะครับเนี่ย
อยู่แน่คนน่ะ ได้แล้วเด็กพัดเดียว
เคี่ยวน้ำปลานะครับมาทำเป็นอันนี้เข้ามาทำอะไรอะ มาทำน้ำจิ้มมันนะ
น้ำจิ้มน้ำจิ้ม
น้ำจิ้ม
น้ำจิ้ม
อันนี้มาทำน้ำจิ้มนะครับ
น้ำจิ้มสูตรเด็ด
เฮ้ยไอ้เต่าตั้ม ไอ้นั่นน่ะ
ทำอะไร
ฝังใส่ยัง
ยัง
เดี๋ยวมา
เอาใส่นี่เลยบังเหรอ
เดี๋ยว
เฮ้ยตามก่อน <laughs> แต่ละคน
แม่ว่าแสบก็มัน
ไก่จะเสร็จแล้วนะครับปลาผ้าเรา นี่พอครัวเต่าตะโลยาง กำลังตำข้าวปัง เพื่อทำน้ำจิ้มมันนะครับ ส่วนพานิวนั่นไปแกะมะพร้าวเผาเราเนี่ย ใส่ที่หิว
แหมกินลังเลยเว้ย
เหยียดผีเกือบตก
คุณหน่อยนะ
หนังเรื่อง
คุณหนึ่งเลย
แหม
พอดูมันติดกด ใน ถ้า นี่เขาต้องมึงก็ไปไอ้ตำตัวเนี่ยปังเนี่ยเขาต้องตำข้ามวันข้ามคืนเลยนะมันถึงจะอร่อยอ่ะ
เอาเว้ย คอยได้อยู่ไม่เป็นไร นั่งตามอยู่ตรงนี้ห้ามไปไหนนะ <laughs>
อ้าวหกอีก
นี่เราเคี่ยวเสร็จแล้วเราก็มาใส่ข้าวปังที่ตำนะ แล้วก็ตำพริกใส่
เอาเราใส่เทียมป่ะ ฮะ ใส่เทียมป่ะ
ไอ้ตักกระเบือ
ในเกลือ
โอ้ยพอพี่มนต์ลม
สุดยอดเลยอ่ะ
อ๋อพี่ไก่แค่เนี้ย
สุดยอด ก็เดี๋ยวใส่เนี่ย
กระเทียมไหนป่ะ
เฮ้ยเทียมใส่อ่ะ
ไหนกระเทียมไหน
นี่มากระเทียม
เทียม
กระเทียมเทียมกูอ่ะ
เทียมกระเทียม พอนะพี่แค่นี้นะ
พอแล้วไม่ต้องเผ็ดเกินนะ
พริกนี่ทำเอาแค่พอแตกพอแตกพอมั้ง
เอาแล้วแต่มึง
แล้วแต่ถนัดนะ นิ้วดอกมากระเทียมเอามาครึ่งโลพอ
เดี๋ยวน้ากลับบ้านด้วย
เข้ากันดีเหลือเกิน ว่านานๆเจอกันทีเอาเรื่องกันนะ แต่ละคนเนี่ยนะ มะพร้าวระเบิดตาย
โดยมาที่ชอบก็ลวก
เดี๋ยว
อันนี้น้ำจิ้มปลาผ้านะครับเนี่ย
ชามช้อน
ก็นั่นไงก็ใช้ได้แค่น่ะ นี่มีแล้ว
นี่ไอ้นี่ให้เอามาใส่ไอ้กะเหลาไอ้
นี่เสร็จเรียบร้อยนะครับ นี่ก็กินกันได้
ใส่ต้มยำ ไอ้เดี๋ยวนี่มึงทำเสร็จยังเนี่ย
นี่เต่าตะโลยากำลังชิมนะครับว่าจะผ่านไหม
แล้วทำไมเนี่ยมึงไม่อาศัยให้หมดเลยเนี่ยต้มยำเนี่ยมึงเอาไว้ทำไมเนี่ย
เป็นไงบ้างเป็นไงบ้าง
ตามอร่อย
อร่อยไหม
ใส่ยังมะกรูดอ่ะ
ยัง
โอ้ตาย
ใส่ไปหมดนั่นแหละ ไม่ต้องวิถีเชื้อ
อันนั้นหม้อต้มยำนะครับกำลังจะยกมาอีกอันหนึ่ง
ของบ้านเราเอง
เดี๋ยวไปเก็บไว้เนี่ยลุงอ๋องดำลูกนู่นนะ
พอแล้ว
นู่น หัวหอมอ่ะ
โอเคครับขอจบคลิปไว้ก่อนนะครับแค่นี้
นี่ไงเอา
แต่เวลาแล้วครับหิวแล้วครับ
นู่นอ่ะ เออ